สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับช่อง Nadee Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ได้วัตถุมงคลของหลวงปู่เฮง ปภาโสมานะครับ วันนี้นะครับ ได้เป็นรุ่น ที่ระลึกสร้างกุฏินะครับ หรือรุ่นสร้างกุฏินะครับ เป็นของหลวงปู่เฮงนะครับนะครับ ชมกันเลยครับ อันนี้ก็ได้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับ อันนี้ก็ได้มาฟรีๆนะครับ ได้มาฟรีนะครับ องค์นี้นะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ ความสวยงามของเหรียญนะครับ นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญรุ่นสร้างกุฏินะครับ พระใบฎีกา เฮง ปภาโสนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ สวยมากนะครับ นะครับ ดูหมายเลขก่อนได้หมายเลขอะไร นะครับ ก็เป็นการออกแบบที่สวยงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ โอ้ทำไมไม่ค่อยชัดเลย อ๋อนี่หมายเลข724นะครับ นี่ครับต่อโค้ดแจกนะครับ ออกแจกนะครับนี่ เลขโค้ด724นะครับ ด้านหลังก็เป็น กุฏินะครับ โอ้ย แบบได้สวยงามมากครับ ดูข้างหลังนะครับก็ เขียนชื่อรุ่นนะครับ รุ่นสร้างกุฏินะครับ นะครับ ดูครับที่ระลึกสร้างกุฏิหลวงปู่เฮง ปภาโสนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ ดูนะครับโอ้โห มันปูวิ่งวิ่งเลยดูครับ ดูครับด้านหลังกุฏินะครับดูครับผิวมันปูวิ่งวิ่งเลยครับ ผิวลุงนะครับ โอ้ นี่ครับด้านหน้าก็ออกแบบได้สวยงามนะครับ ใบหน้าหลวงปู่คมชัดมาก นะครับ ดูนะครับ คมชัดมากจริงๆนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นยันนะครับ ดูครับแววตาหลวงปู่นะครับโอ้ยแกะคมมากครับ สวยมากจริงๆครับโอ้ยดูครับ มันปูวิ่งวิ่งเลยครับ ผิวออกลุงๆนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ความสวยงามนะครับ ดูขอบด้านดูขอบข้างด้านนะครับ นี่ครับขอบข้าง ตัวตัดก็สวยนะครับตัวตัด นะครับ ดูครับ ด้านหน้านะครับ ใบหน้าหลวงปู่โอ้คมชัดมากครับ แกะแบบได้สวยนะครับออกแบบได้สวยงามมากครับดูครับด้านหลังครับ โอ้โหชอบตรงกุฏิมากครับดูครับผิวลุงนี่โอ้โห อนาคตไกลแน่ครับรุ่นนี้นะครับดูครับต่อโค้ดแจกนะครับ ความละเอียดในการแกะก็สุดยอดนะครับดูครับความคมชัดนะครับ โอ้โหเป็นสันเป็นสันเป็นสันเลย นะครับ สวยมากครับ คมชัดลึกนะครับ สวยจริงๆครับ ใครยังไม่มีให้รีบตามเก็บได้เลยนะครับรุ่นนี้ครับ รุ่นสร้างกุฏินะครับผมว่าโอกาสที่ จะไปไกลกว่านี้มากๆเลยนะครับราคานะครับตอนนี้ก็ยังไม่แพงมากนะครับยังไม่แพงมากนะครับ สามารถจับต้องได้นะครับก็ หาเช่าได้ในกลุ่มนะครับผม นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Nadee Channel นะครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Nadee Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไป ขอบคุณครับ